สวัสดีครับวันชัยติวเตอร์นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำ Plug-in นะครับซึ่งเดี๋ยว ผมก็จะแจกฟรีด้วยนะครับ แจกฟรีแล้วกันเนี่ยครับสี่ตัวนี้นะครับ Plug-in Profile builder สอง Plug-in Mirror แล้วก็ SK building แล้ว Plug-in ทู ดี ทู ดี ทู นะครับสี่ตัวเดี๋ยวแจกฟรีนะครับ แล้วก็อธิบายนิดนึงว่าเอาไปทำอะไรเนาะว่าแต่ละคนก็ไม่รู้จักเนาะ นะเอาตัวแรกก่อนครับ ทู ดี Tool ส่วนคลิปการติดตั้งนะครับ ก็ไปดูในช่อง YouTube ได้นะครับ ก็วันชัยติวเตอร์พิมพ์ได้เลยนะครับใน YouTube เมื่อวานเพิ่งลงไปนะครับ คลิป สอนการติดตั้ง Plug-in นะครับ วันนี้ก็จะมาทั้งแจกแล้วก็บอกวิธีการว่า บอกว่าแต่ละ Plug-in มีหน้าที่ทำอะไรอย่างไร ข้อเด่นอย่างไรนะครับ ทู ดี Tool ก็เหมือนเปรียบเสมือนตัว AutoCAD เลยครับ เครื่องเครื่องมือยังมาไม่ครบนะ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ก่อน View อ่านี่ Top View ตัวนี้ ลองเปลี่ยนเป็น Top View ดูนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ อย่างเช่นอะไรที่ผมชอบใช้มากที่สุดเลย Fillet ครับ ถ้าเป็น เป็น แคด ทั่วไปก็มีใช่ไหมแต่เป็น SketchUp ไม่มีในเครื่องมือนะครับ อย่างเช่นนี้ผมใส่ไปอ่ะ ห้า ห้าเมตรนะ ผมทำให้ดูก่อน ห้าเมตรเงี้ยอย่าง fillet นี่ ถ้าอยากจะให้มันโค้งๆหนึ่งเมตรทำไงครับ ก็กดตัวนี้ครับ ทู ดี Tool Fillet ใช่ไหมป้อนหนึ่ง คลิกสองเส้น ตึง ตึง นี่ ง่ายมากครับ Fillet นี่ นี่ประโยชน์ของการใช้ ทู ดี Tool นะครับ อ่าอีกตัวตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะ แต่ที่ผมใช้บ่อยๆคือตัวนี้แหละครับ Fillet นะครับ ตัวอย่าง นี่ครับตัวอย่างเฉยๆนะ คลิปนี้เป็นแค่คลิปแนะนำว่า Plug-in ใช้ทำหน้าที่อะไรบ้างนะ หลักๆนะ จะได้เอาไปประยุกต์เป็นนะครับ ส่วน เอส เค Building คืออะไร นี่ตัวนี้ กดเข้าไปครับ มันขึ้นอะไรมาตอนแรกก็ปิดไปก่อนนะครับ มันคือหน้าตัดเหล็กครับ มีประโยชน์มากเลยนะ มันคือหน้าตัดเหล็กหรือ คอนกรีตอ่ะหลักๆแต่ผมใช้คือคอนกรีตหน้าตัดเหล็กเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นอะไรนี่ เราเลือกหมวดได้นะ เอาเหล็กรูปพรรณนะ หมวดซอสเหล็กรูปพรรณ นี่เห็นไหมครับ flat bar เหล็ก C H beam ก็มีนะ เหล็กกล่องเหล็กท่อ เหล็กฉาก ในนี้มีหมดนะครับ เอช เอส ก็เป็นเหล็กกล่องนะ นี่ H สองร้อยคูณผมเอาสองร้อยมาใช้งานดู เปลี่ยนโหมดนิดนึงตึง เห็นไหม นี่ได้แล้วตัว H ง่ายไหมครับตัวนี้สำหรับเอาไปใช้งานนะครับ เวลาเราไม่ต้องมานั่งวาดเองนะ จะยืดจะหดเราก็ทำติดเข้าไปได้เลยครับ แต่ปกติแล้วผมจะใช้คู่กับ Profile Builder นะ จะระเบิดก็ระเบิดไป Explode นะ Push Pull ก็ได้เลยนะฮะ อืม Push Pull หด ตึงไงได้ปกติ ไม่ต้องมานั่งวาด H ครับ เลือกเหล็กได้เลยครับ ต่อมา Mirror Mirror นี่ก็ใช้บ่อยอ่ะไปตัวนี้แล้วกัน ผมไปที่ Top View อย่างนี้เลยนะ ถ้าเป็นการ Copy ธรรมดาดูนะครับ มันไปอย่างนี้นะ แต่ถ้า Mirror นะ เอาแบบ ทรงเออผมว่าทรงนี้ดีกว่าฮะมุดหลังคาบ้านเลย อันนี้เป็นหลังคาบ้านนะ สมมตินะ เนี่ยถ้าอยากจะ Copy ไปให้มันเป็นเท่ากันนี้มันเสียเวลานะ ถ้าอยากมาวาดอีกฝั่งหนึ่งใช้ Mirror จะง่ายครับดูนะ แต่แนะนำให้ไปที่สามมิติ ไอ โอ View นะครับ หมุนนิดนึง เลือกวัตถุครับ กด Mirror เลือกสามแกนพับ หนึ่ง สอง สีน้ำเงิน สาม ถ้าตอบ yes มันก็ลบของเก่าออกลบฝั่งซ้ายออก ถ้าตอบ no มันก็คงไว้นี่ครับ Mirror ง่ายๆจะพลิกมาฝั่งนี้ครอบวัตถุ กด Mirror เลือกแกนพับหนึ่งคลิกสามครั้งก็สองหรือเป็น plane อ่ะสอง นี่สามได้เป็นสีน้ำเงินนะ ตอบ no เนี่ย นี่สำหรับ Mirror ครับสำหรับ Copy แบบ Mirror Copy แบบกระจกคล้ายๆ แคท เลยครับ โอเคนะส่วน Profile Builder สอง ตัวนี้โอ้ผมถือว่าเป็นพระเอกของผมเลยนะครับ ตัวนี้ อย่างเช่นอะไร อย่างเราจะวาดหน้าตัด อะไรมาสักตัวหนึ่งก็ได้อะผมกลับไปที่ Top View สมมติ สมมติเราไม่มี เอส เค Building นะ แต่จริงผมใช้กับร่วมกับ เอส เค Building อันนี้เปลี่ยนเป็น Parallel นะครับ มันจะเห็นเป็นหน้าตัดเหล็กจริงๆนะ อย่างเช่น ในในใน เอส เค Building ไม่มี อ่าสมมติเป็น H H beam เท่าไหร่ เอาไปเหล็กกล่องดีกว่า เอาง่ายๆนะเหล็กกล่อง ร้อยยี่สิบห้าอย่างนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า อ่านี่เป็นเหล็กกล่องนะเหล็กกล่องเพราะว่าจะวาดนานไป นี่แล้วก็ offset อ่ามุดหนา สองจุดสาม มิลก็ สองจุดสาม มิลลิเมตร พิมพ์มาก็ได้นะ นี่ก็จะได้หน้าตัดเหล็กกล่องมา เราก็ทำไงครับก็ครอบมัน เปิด Profile Builder กดเครื่องหมายบวกตั้งชื่อ เหล็กกล่องแต่นี้ต้องแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตั้งชื่อ x หนึ่งร้อยยี่สิบห้า x สองจุดสามอ่ะ เสร็จแล้วก็ เซฟครับ เซฟไว้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวผมเก็บไว้หน่อยดีกว่า หน้าตัดไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับเซฟ มันจะขึ้น Profile Save นะมีเติม ed นะสมบูรณ์แล้ว ไอ้ตรงนี้เราก็ลบไป เสร็จแล้วก็อยากจะเลือกใช้งานนะ ก็กดตัวนี้ครับ build ตึ้ง เปลี่ยนเป็น ไอ โอ ก่อนนะ ยาวเท่าไหร่หนึ่งเมตรหนึ่ง enter เห็นไหมครับ space bar จบได้แล้ว เดี๋ยวบ้านบ้าน สี่เสา copy ได้เลย อันนี้สองเมตร อืม เห็นไหมครับอ่า หรือจะใช้งานร่วมกับ เอส เค Building ดูนะครับ เห็นตัว H นี่ไหม เราไม่ต้องมาวาดหน้าไม่ต้องวาดหน้าตัดเองนะครับเราก็คลิกอ๋อนี่ระเบิดไปแล้วนะ ผมครอบอย่างนี้ลบออกได้หน้าตัดตัว H แล้วเห็นไหมครับ ก็ครอบมัน เครื่องหมายบวก นี่ H เท่าไหร่ สองร้อยคูณสองร้อยอ่ะ ง่ายๆ ตึ้งกดโอเค เซฟ เซฟเลย หน้าตัดเราเซฟแล้ว ลบทิ้ง อยากให้ตรงนี้เป็นคานใช่ไหมครับ ก็บิว อ่าแต่เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงให้เป็น bottom middle เป็นจุด snap นะเห็นไหมเดี๋ยวมันจะกลางพอดี นี่ผมจำลองให้เฉยนะ ได้แล้วเห็นไหม ง่ายนะถ้ามี Plug-in ช่วยในการทำงานนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยน ตัดเหล็กตัดอะไรได้หมดนะเครื่องมือเครื่องมือการตัดอยู่ตรงนี้นะ สมมติแล้วกันเดี๋ยวผมลองตัดให้ บิว นี่เลยตรงกลางนี่เอียง Midpoint ตึง อ่ะมาตัดฝั่งนี้นะ Plug-in ดู ใช้นี่ครับ Face trim to face เลือกให้มันชนกันได้ไหมครับ ในคานชนกับชนกับเสาเลือกผิวก่อนแล้วเลือกคานตึง อ๋อ อ๋อไม่สมบูรณ์ซะแล้ว อ๋อ สงสัยไป modify มาแล้วใช้ไม่ได้แล้วอ่ะแต่ผมเปลี่ยนนี้เป็นตัว เหล็กกล่องแล้วกันนะครับเวลาเราเปลี่ยนเหล็กก็เป็นเหล็กกล่อง บิวใหม่ ไปฝั่งนี้แหละ มันก็จะมีบั๊กอยู่นะที่ถือว่าเป็นบั๊กนะ เดี๋ยวผมมูฟขึ้นให้มัน เห็นภาพชัด สังเกตนะมันไม่ถึงก็มีคำสั่งยืดนะครับ Extend Tool แตะให้เป็นสีน้ำเงินแล้วยืดทะลุไปเลยครับ ดูนะเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ Trim to face เลือก face เลือกคานอ่าตัดแล้วพอดีเป๊ะ Trim to face หมดเอามันยัดไส้ข้างใน สมมุติเฉยๆนะ ง่ายมากครับ เสร็จแล้วแค่ copy ไป โอเคนะครับ Plug-in สี่ตัวเดี๋ยวผมแจกให้ใน วันนี้วันลอยกระทงนะอ่าถือเป็นของขวัญนะครับปกติก็ไม่แจกนะปกติจะให้สำหรับคนที่มาเรียนคอร์สเรียนกับผมนะครับ อ่าก็จะมี ทู ดี ทู ดี Tool Profile Builder เอส เค Building แล้วก็ Mirror นะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ให้โหลดผ่านหน้าเว็บไซต์ผมนะครับเข้าไปที่ เว็บไซต์ผมนะครับนี่ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีลิงก์ ให้แจกนี่กดเข้าไปอันนี้เป็นแจก แจกบล็อก แคดอันนี้ก็แจกแบบบ้านอะไรจะลงไปเรื่อยๆครับ แต่บางครั้งถ้าคนเข้าเยอะก็อาจจะเว็บล่มได้นะเพิ่งเพิ่งแก้ไปเมื่อเช้านะครับมันก็ก็มีบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องติดตามล่มก็เดี๋ยวก็ค่อยเข้าดูบ่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเม้นใต้โพสต์นี้ก็ได้ว่าเว็บล่มก็จะได้เข้ามาแก้ไขให้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับวันชัยติวเตอร์นะก็รับสอนนะครับ ทุกหกหลายโปรแกรมนะผมสอนคนเดียวเลยนะครับ แคด SolidWorks SketchUp นี่ครับตามนี้เลยครับ Midas Engine นะครับ Stack Pro ตอนนี้กำลังคนเรียนเยอะมากครับหรือจะซื้อชุดสอนก็ตามนี้เลยนะครับนี่มีหมดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับวันชัยติวเตอร์คลิปนี้แจกฟรี Plug-in สี่ตัวสวัสดีครับ